สวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุย บอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ การตรวจพิสูจน์ ที่มาที่ไปของไม้นะครับ กรณีที่พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ถูกเจ้าหน้าที่เขาตรวจยึดไม้แล้วก็ จับกุมเฮาแจ้งข้อกล่าวหาว่าเฮาครอบครองไม้ เถื่อนนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นได้พี่น้องครับ ที่เห็นกันบ่อยๆก็คือเวลาเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบไม้ที่ เฮาครอบครองเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่สามารถแสดงเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ ว่าได้ไม้มาแบบใดนะครับ ในขณะนั้นนะครับก็เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตรวจยึดไม้แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับนำเฮาไปส่งดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุจังซี่นะครับ กรณีแบบนี้นะครับ พี่น้องเฮาจะต้องหาหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาเขา เพราะว่าหลักๆเขาก็จะแจ้งความเขาก็คือฐานทำไม้หวงห้ามโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ ฐานครอบครองไม้หวงห้ามแปรรูปเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนด หรือว่าครอบครองไม้หวงห้ามที่ยังบ่ได้แปรรูปนะครับ โดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องจะต้องหาหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งกรณี แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าไม้เฮาตัดมาจากที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะต้องหาเอกสารหลักฐานทางที่ดินมายืนยันนะครับ ว่าที่ดินที่พ่อแม่พี่น้องไปตัดไม้มาเนี่ยนะครับ มันมีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนนะครับ เขาก็จะรวบรวมหลักฐานนะครับ แล้วก็ประสานไปที่ทาง หน่วยงานป่าไม้ในพื้นที่นะครับ เพื่อแต่งตั้งข้าราชการของ ป่าไม้ที่ผ่านการอบรมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจพิสูจน์เนื้อไม้นะครับ มาร่วมตรวจสอบแหล่งที่มาของไม้ต่างที่พ่อแม่พี่น้องกล่าวอ้างนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยป่าไม้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วก็ที่ดินท้องที่นะครับที่ เกิดเหตุนะครับ มาร่วมตรวจสอบนำกันนะครับ ว่าไม้ที่พ่อแม่พี่น้อง ถูกจับมาเนี่ยตัดมาจากที่ดิน ในเอกสารสิทธิ์จริงบ่นะครับ เขาก็จะร่วมกันตรวจสอบตามหลักวิชาการของเขานะครับ ซึ่งหากปรากฏนะครับ จากการตรวจสอบแล้วว่าไม้ที่พ่อแม่พี่น้องครอบครองนะครับ เป็นไม้ที่ตัดมาจากที่ดินในเอกสารสิทธิ์จริงนะครับ พนักงานสอบสวนเขาก็จะมีความเห็นสั่งบ่ฟ้องนะครับ แล้วก็ ดำเนินการนะครับ เพื่อคืนไม้ของกลางให้กับพ่อแม่พี่น้องภายหลังนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับผมแนะนำแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นไว้ให้นะครับเฮา เวลาพ่อแม่พี่น้องออกไปตัดไม้ในที่ดิน ของตัวเองเนี่ยนะครับ ให้ถ่ายสำเนาเอกสารทางที่ดินเอาไปนำนะครับ หรือถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่นะครับ ก็คือ คนที่มารับจ้างเลื่อยไม้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยควรจะถ่ายเอกสารหลักฐานทางดินให้เขาเก็บเอาไว้นะครับ พอเวลาเจ้าหน้าที่เขาออกไปตรวจ ลาดตระเวนหรือออกไปทำงานเนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือคนที่มารับจ้างเลื่อยเนี่ยเขาจะ บ่รู้เรื่องนะครับ ว่าตกลงพ่อแม่พี่น้องมีที่เขาเลื่อยอยู่หั่นมีเอกสารบ่มีเอกสารนะครับ เพราะว่าเขาบ่แม่นเจ้าของที่ดิน นะครับ บางครั้งไปตามหาตัวเจ้าของที่ดินก็ไปธุระทางอื่น หรือไปธุระต่างจังหวัดจังซี่นะครับ จังหวะคราวมันจะซวยนะครับ เอกสารทางที่ดินก็บ่มีมาแสดงสิเขาก็จับไปเทิงมือเลื่อยเทิงไม้เขาก็ยึดไปเบิดจังซี่ครับ ไปส่งเป็นคดีนะครับ หรือเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตัดไม้ในที่ดินตัวกรรมสิทธิ์ของเขาแล้วก็นำใส่รถเคลื่อนที่ไปตามถนนหนทางเนี่ยเจ้าที่เขาขอตรวจเอกสารนะครับ ว่าเอาไม้มาจากใดจังซี่นะครับ เฮาก็บ่มีให้แสดงให้เจ้าที่จังซี่นะครับ เขาก็ ตรวจยึดดำเนินคดีกับเฮาไปนะครับ ฉะนั้นนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไป นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ตัดไม้ ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามในที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ ซึ่งปัจจุบันกรมป่าไม้นะครับ เขาสามารถให้พ่อแม่พี่น้องไปยื่นคำขอ หนังสือรับรองการตัดไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งมันจะมาแก้ปัญหาพวกนี้แหละครับ เวลาเฮาตัดไม้แล้วเฮานำไม้เคลื่อนที่ออกจากแปลงที่ดินที่เฮาตัดนะครับ ถ้าเฮามีหนังสือรับรองนะครับไม้นะครับว่าไม้ที่เฮานำเคลื่อนที่เป็นไม้ที่เฮาตัดมาจากที่ดินกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับ เวลาเจ้าที่เขาขอตรวจสอบนะครับ มันก็จะมีเอกสารทางราชการยืนยันรับรองให้เฮาได้นะครับ ซึ่ง เฮาก็จะบ่ต้องมาเสียเวลานะครับ เวลามันเป็นคดีมาส่วนสิมาตรวจสอบ แหล่งที่มาของไม้ส่วนสิมาสั่งบ่ฟ้องขั้นตอน เยอะแยะนะครับ เสียเวลาหลายเดือนนะครับ บางครั้งกว่าจะได้ไม้คืนเนี่ยนะครับไม้ที่ถูกยึดไปเนี่ยนะครับแทบจะเอามาใช้ประโยชน์หยังบ่ได้นะครับ ฉะนั้นเฮา ยอมเฮา เสียเวลาตอนนี้ดีกว่าครับ ไปยื่นคำขอให้เจ้าหน้าที่เขามาดำเนินการออกหนังสือรับรองไม้ให้เฮานะครับ เพื่อเวลาเฮานำเคลื่อนที่หรือเฮาครอบครองไม้นะครับ มันก็จะได้มีหนังสือทางราชการรับรองที่ไปที่มาของไม้เฮาได้นะครับผมเนี่ยครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ถ้าเขามาชมคลิปนะครับ เห็นว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ ผมก็จะหาเนื้อหาสาระด้าน กฎหมายป่าไม้หรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับ แนวทางระเบียบปฏิบัติของกรมป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ